ป้าแม้งอีสานบ้านนา Channel ค่ะ Channel ของคนบ้านๆชาวนาชาวไร่นะคะ ป้าแม้งค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ ป้าจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ ชีวิตประจำวันของป้า จะได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะ เชิญตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับป้าแม้งอีสานบ้านนากันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าแม้งมีอะไรมาอวดค่ะ นี่เลย <laughs> นี่เลยค่ะขี้เหล็ก เก็บมาใหม่ๆนะคะ ตอนนี้ป้าแม้งมีลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้าขาประจำนะคะ แม่เป็นแม่ค้านะคะ ขายกับข้าวที่ตลาดค่ะ ที่ตลาดที่ในตัวอำเภอนะคะ เขาก็สั่งขี้เหล็กนะคะ สั่งยอดขี้เหล็กกับป้าเป็นประจำ ตอนนี้ป้ามีลูกค้าประจำแล้วค่ะ วันนี้ก็จะเด็ดแล้วก็ต้มนะคะ ต้มแล้วก็เอาไปส่งเขานะคะ ขี้เหล็กต้มแล้วนะคะ กิโลละห้าสิบบาทค่ะ ก็ป้าก็จะต้มให้ให้จืดนะคะ ให้จืดให้ลดความขมออกไปแล้วก็ป้าก็จะปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เนื่องจากเอาไปชั่งกิโลค่ะ ชั่งกิโลกิโลละห้าสิบบาท ก็ <laughs> พอเป็นรายได้ได้ค่าน้ำค่าไฟหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าถ้าเก็บถ้าได้เยอะๆนะคะ ก็สะสมไว้ค่ะ ป้าก็มันกินมันกินไม่ทันนะคะ เนื่องจากป้าอะมีต้นขี้เหล็กที่ที่นานี้นะคะ ที่ที่สวนนาค่ะ ที่ป้าเคยออกคลิปและเล่าให้ฟังว่าขี้เหล็กต้นใหญ่ๆอ่ะป้าให้เขามาตัดตัดนะคะ ตัดให้มันเป็นตอไม้นะคะ เพื่อที่จะได้ยอดขี้เหล็กกินตลอดปี ตอนนี้ป้าก็เก็บเป็นระยะระยะเลยค่ะ เก็บไปขายนะคะ ต้มขาย ก็ขี้เหล็กคนก็นิยมกินนะคะ กินได้ทั้งปีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขี้เหล็กนะมีสรรพคุณทางยาด้วยค่ะ ไม่ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมก็ทราบหรือเปล่าว่าขี้เหล็กเนี่ยมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ป้าจะไปดูมาให้นะคะ แล้วจะมาเล่าให้ฟังว่าขี้เหล็กเนี่ยมีสรรพคุณทางยาอะไรบ้าง แต่ว่า ถ้าหากท่านผู้ชมอยากรู้ด้วยตนเองก็ไป search ดูเลยนะคะ search เลยนะคะว่าสรรพคุณทางสรรพคุณทางยาของขี้เหล็กเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ป้าคิดว่าเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเกิดว่า ไม่ใช่คลิปหน้านะคะ คลิปต่อๆไปถ้าเกิดว่าได้ทำขี้เหล็กอีกนะคะ เดี๋ยวป้าจะบอกสรรพคุณให้ค่ะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวป้าขอตัวไป <laughs> ทำการรูดเอาใบอ่อนแล้วก็ยอดอ่อนมาต้มนะคะ แล้วก็ไปส่งเขาก่อนนะคะ ป้าก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ